สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้ Social Enterprise หรือว่ากิจการเพื่อสังคมได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นทั่วโลกนะคะ กิจการเพื่อสังคมก็คือกิจการที่ตั้งขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ในการแก้ไขปัญหาสังคมบางอย่าง รูปแบบการดำเนินงานก็เหมือนกับธุรกิจทั่วไป หวังผลกำไรนะคะ เพื่อที่จะมาหล่อเลี้ยงธุรกิจ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเงินบริจาค แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแก้ไขปัญหาสังคมไปด้วย ในเมืองไทยเอง วันนี้ก็มีกิจการเพื่อสังคมเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงประเทศที่มีพัฒนาการแล้วก็มีความคึกคักอย่างมากของกิจการเพื่อสังคมก็คือสหราชอาณาจักรค่ะ ทุกวันนี้มีกิจการเพื่อสังคมแล้วกว่า 70,000 รายด้วยกัน วันนี้เราจะคุยกับคุณคลิฟ ไพรเออร์ CEO ของ Unlimited UK ซึ่งเป็นองค์กรที่สนับสนุนส่งเสริมกิจการเพื่อสังคมในอังกฤษนะคะ ไปหาคำตอบกันค่ะว่าทำไมกิจการเพื่อสังคมในอังกฤษถึงเติบโตอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นพลังทางสังคมที่น่าสนใจแล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีค่ะ กิจการเพื่อสังคมนับเป็นรูปแบบใหม่ของการให้ที่ไม่ใช่เรื่องอุดมคติ แต่ทำได้จริงและแพร่หลายไปทั่วโลก แต่ละกิจการมีรูปแบบการทำธุรกิจและจุดมุ่งหมายในการแก้ปัญหาสังคมที่น่าสนใจ หลากหลายและแตกต่างกันไป อย่างเช่น ธนาคารกรามีนอันโด่งดังของดร.มูฮัมหมัดยูนุส ประเทศบังกลาเทศ เป็นธนาคารที่ปล่อยเงินกู้ขนาดเล็กให้กับคนจน โดยคิดดอกเบี้ยที่ต่ำมาก และที่สำคัญไม่ต้องมีหลักค้ำประกัน เพื่อให้คนจนได้เข้าถึงแหล่งเงินกู้ไปทำทุน โดยผลที่ออกมาน่ามหัศจรรย์มาก คือธนาคารกรามีนเป็นธนาคารที่แทบจะไม่มีหนี้เสียเลย TerraCycle กิจการเพื่อสังคมสัญชาติอเมริกัน ที่รับซื้อขยะที่รีไซเคิลได้ยากจากทั่วโลก มาสร้างสรรค์เป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆมากมาย อย่างเช่น กระเป๋าหลากหลายแบบ รวมถึงของใช้ต่างๆในบ้าน ปัจจุบัน TerraCycle ได้ร่วมมือกับ 100 แบรนด์สินค้าในอเมริกา และใน 22 ประเทศทั่วโลก ในการเอาบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วของแบรนด์เหล่านี้มารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อีกครั้ง เพื่อเป็นการลดขยะและรักษาสิ่งแวดล้อม เซโก ธุรกิจผลิตรองเท้าแตะผ้า สีสันสดใสออกขายทั่วโลก เพื่อช่วยให้ผู้หญิงอูกานดามีรายได้ เพื่อใช้ในการเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัย และมีโอกาสทำตามสิ่งที่ตัวเองฝัน โดยที่ไม่ต้องทนกับความยากจน การขายตัว หรือการถูกกดขี่จากผู้ชายอีกต่อไป Table for Two กิจการเพื่อสังคมจากประเทศญี่ปุ่น ที่ร่วมมือกับร้านอาหารและคาเฟ่กว่า 600 แห่ง ในการแบ่งปันสิ่งที่กินให้กับผู้หิวโหยในประเทศด้อยพัฒนา โดยจำหน่ายเมนูเพื่อสุขภาพ ให้ลูกค้าได้กินอาหารที่มีแคลอรี่น้อยลง รวมถึงมีการหักเงิน 25 เซนต์จากค่าอาหารแต่ละจาน เพื่อส่งไปเป็นค่าอาหารกลางวันของเด็กที่อดอยาก กิจการนี้ทำให้ลูกค้ามีสุขภาพดี และเด็กด้อยโอกาสก็ไม่ต้องอดอยากและขาดสารอาหารอีกต่อไป How is social enterprise different from a charity, from an NGO, or from corporate social responsibility?
Yeah. So charities would raise money through donations or grants. Corporate social responsibility would be a company using some of its profits to do some good. What a social enterprise is trying to do is trade for social benefit. So it is an enterprise. It has to earn its own living. It has to make money, sell to customers, and so on. But doing it in a way which adds social value, adds value to the public good, to environment. Perhaps it's employing disadvantaged people. Perhaps it's tackling social problems in education or healthcare, whatever it might be.
Is the element of tackling social issue just a marketing ploy to make that company looks more valuable?
Well, there are companies that probably do that. But what we see, certainly from a UK perspective, and I think this is becoming a global phenomenon, is that people, particularly younger people, no longer see a difference between doing good and doing well, earning a living and benefiting society. Increasingly, people want to do these two things together. In previous times, you might think, well, I'll try and get a good job and earn some money, and when I have some money, I'll donate to a charity. Now people are saying, why can't I do these two things together? So I think this is a growing popular movement. It's not just a brand or greenwashing or whatever. This is what people want now.
What is the growth of social enterprises around the world today?
Well, it is truly global. In the UK now, 20% of all business startups are social enterprise. And of the other 80% that are commercial, 2/3 of those entrepreneurs are still committed to a social or environmental gain. Now, the UK may be a little bit further along the road than others, but we see interest in countries from the US to India, from China to Thailand. So I think this is very widespread. The way in which it's expressed is different in each country, because some countries like the UK have specific legal forms for social enterprises to operate through, and other countries might not have that. But the motivation is there, the people, the determination to do this is there.